รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การประปาส่วนภูมิภาคจัดงานวันประปาวิวัฒน์ประจำปี 2568 ครบรอบปีที่ชาวกปภ.ทั่วประเทศต้องนำผลงานด้านนวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำการลดน้ำสูญเสียมาแสดงมาประชันขันแข่งกันครับ นายจักรพงศ์คำจันทร์ผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคบอกว่าปีนี้จัดภายใต้หัวข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่เส้นทางน้ำสะอาดอย่างยั่งยืนคำว่ายั่งยืนหมายถึงไม่เกิดน้ำเน่าน้ำเสียน้ำแล้งทำลายแหล่งน้ำดิบมีแหล่งน้ำดิบไว้ผลิตน้ำประปาไว้ชั่วลูกชั่วหลานครับ ที่แกรนด์ฮอลล์ทรูดิจิทัลปาร์คสุขุมวิท 101 นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับนานาชาติ OAIC 2025 เชิญผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกแลกเปลี่ยนองค์ความรู้สร้างนวัตกรรมวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ยั่งยืนเชื่อมโยงเครือข่ายระดับสากลครับสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้อย่างรากลึกเพื่อให้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีและไม่เกิดอุบัติเหตุจากการทำงานครับ บุกจู่โจมธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตตามหนังสือร้องเรียนครับโดยผู้ร้องได้ขอเช่าพื้นที่ว่างเปล่าของกรมธนารักษ์แปลงบริเวณหาดบางเทาตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อใช้จัดกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวระยะสั้น 6-8 เดือนร่วมกับจังหวัดภูเก็ตแต่ถูกธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตปฏิเสธไม่ให้เช่าหนำซ้ำยังนำพื้นที่ว่างเปล่าที่จะให้เช่านี้ไปควบรวมกับพื้นที่ของนางสมทวินหมั่นสู้ที่มีที่ดินติดกัน เอ๊ะยังไงกันปัจจุบันนางสมทวินนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วสิทธิครอบครองที่ดินรับช่วงจึงตกแก่ลูกผู้สืบสันดาน จู่โจมพบนายชาตรีหมั่นสู้ลูกชายตัวจริงของนางสมทวินนายชาตรีบอกว่าในฐานะผู้ถือครองสิทธิที่ดินทั้งสองแปลงนี้ไม่สามารถให้ใครเช่าได้จริงๆเพราะไปทำ MOU กับผู้เช่ารายใหม่ไว้แล้ว
คือตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นตอนมี MOU
มันอยู่กับใครพี่เหรอ
กับ คนที่ประสงค์จะเช่า
เขาจะมาเช่าทำอะไรครับ
ก็เท่าที่ทราบก็เห็นว่าเป็นบีชคลับอะครับ ประมาณนั้น
เพื่อหายข้อข้องใจบุกจู่โจมสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตครับนายไอศูนย์สุธรรมเทวกุลธนารักษ์พื้นที่ภูเก็ตเล่าย้อนอดีตไปกว่า100ปีว่าพื้นที่ตรงนี้ทำเหมืองขุดประมาณปีพ.ศ.
2463 กระทรวงเกษตราธิการในสมัยนั้นได้ออกพรบบังคับซื้อที่ดินของชาวบ้านเป็นพื้นที่กว่า700ไร่เรียกว่าแปลงหมายเลขทะเบียนพสำเภากไก่263ราษฎรกว่า 1,000 ครอบครัวได้ทำมาหากินที่นี่ต่อมาอีกหลายปีคณะรัฐมนตรีได้แบ่งราษฎรในที่ดิน700ไร่นี้ออกเป็น3กลุ่ม
กลุ่มหนึ่งก็คือราษฎรกลุ่มเดิมที่เราไปบังคับซื้อมา กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เข้ามาอยู่ก่อนปี 2494 เดี๋ยวตัวเลขนี้เดี๋ยวผมยืนยันพี่อีกทีนะ กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่มาหลัง 2494
ของนายชาตรีนี่จัดอยู่ในกลุ่มที่2ขายคืนให้ราษฎรครับ
กรมก็สั่งว่ากรมก็ให้ ว่าให้ครอบครองทำประโยชน์เท่าที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการที่ราบอยู่ในอนาคตมันก็เป็นคำที่กว้าง
ช่วงถามแรงตอบแรง
ที่ผมได้เห็นในพื้นที่ตรงนั้นน่ะนะฮะตรงบางเทานะฮะมีการปรับพื้นที่แล้วอันนี้หมายความว่ายังไง
ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับคือเขาอยู่เขาก็อยากจะทำประโยชน์ใช่ไหมครับอยากจะทำประโยชน์อยากจะ
พื้นที่ของเขา
เขาก็ทำปรับพื้นที่จะทำร้าน
อันนี้ไม่จำเป็นต้องแจ้งเรา หรือท่านรู้อยู่แล้วเขาเพิ่งทำเมื่ออาทิตย์นี้เอง
ยังมีเวลาคิดยังมีเวลาทบทวนนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน